ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Undefeated วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ เควสแรกของแรงมาสเตอร์นะครับ เพราะว่าตอนจากคลิปที่แล้วมีคน ขอให้ผมสอนมาครับ อย่างแรกให้ทุกคน เปลี่ยนตัวละคร ตำแหน่ง เอส อี นะครับกับ เอ็ม บี แต่ถ้าเป็นไปได้ให้ทุกคนเปลี่ยนตัวตบด้วยนะครับ โดยให้ทุกคนไปเล่น บทที่ห้าด่านแปดนะครับ โดยให้ทุกคน อย่าทำให้นำจยอน ห้ามติดสถานะนะครับ หรือ อย่าทำให้นำจยอน ติด skill นะครับ โดยทุกคนเนี่ย ขอให้ทุกคนอย่าหยอดอย่าเสิร์ฟ อย่ากระโดดเสิร์ฟอะทุกคน เสิร์ฟธรรมดาแบบนี้ครับ และให้ทุกคนอะ รีบวิ่งไปบล็อกนะครับ ประมาณนี้ แบบนี้ครับแบบนี้จนกว่าจะชนะนะครับ แต่ถ้าเสียแต้มก็ไม่เป็นไร ง่ายๆนะครับ แบบนี้จนกว่าจะชนะเลย ปึ๊บนี่ เป๊ะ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 เป็นไงเป๊ะเป๊ะจัด เป๊ะจัด จนวันนี้จนกว่าจะชนะเลยนะครับง่ายๆนี่ เราเสิร์ฟแบบอย่าเสิร์ฟแรงนะครับ นี่ อุ้ย เกมที่แล้วไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยวะ โอ้โห ทุกคนทำตามผมเลยนะ ถ้าใคร งง เอ้ย
ไม่ไปไหน
ชิบหายแล้วทุกคน คุณจะกระโดดเสิร์ฟหาแม่มึงเหรอ นี่ แต่ถ้านำจะยอน ติด skill ทุกคนต้องเริ่มใหม่นะครับ นี่ มามามา อู้จังหวะสลับวิญญาณ โอ้ยกระตุกกระตุก เอา ของจริงของจริง ของจริง โอ้ย skill ผมติดป่ะ ว้าย โอ้โห จังหวะนี้แหละ โอ้โหยอดหาแม่มึง โอ้โหขยันหลังอะ อุ้ยแต้มเดียวเองอีกแต้มเดียวเองอะ ขยันหลังจัด โอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่เย็ด ทุกคนเมื่อกี้ผม ติด skill นะ คือแบบเมื่อกี้คือแบบ คือไม่ไม่ได้นะต้องเริ่มใหม่ โอเค ก็ให้ทุกคนทำตามที่ผมพูดไปนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย